สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา เก็บมะละกอนะคะ อันนี้เป็นมะกอ พันธุ์เรดเลดี้นะคะ เนื้อหวานเนื้อสีแดงนะคะ แต่ ลูกนี้เป็น ตัวเมียนะคะ ลูกใหญ่แต่ก็เนื้อหนานะคะ กินหวานเหมือนกันถึงตลาดไม่ต้องการ แต่สามเสือนี่นะคะ ต้องการมากๆนะคะ เขาเป็นคนชอบมากๆนะคะสำหรับมะละกอ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเรดเลดี้ที่เป็น มะละกอที่เขาเรียกว่ามะละกอ กระเทยนะคะ ลูกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราเอามือหมุนเอาเองได้เลยนะคะ เก็บเองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็ประมาณ2 โลถึง2 กิโลครึ่งนะคะ เขาจะชอบตามมานะคะ มาในสวน เพราะว่าจะมีของให้กิน หลายๆอย่างนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ลูกสุกเยอะนะคะ ก็เป็นเรดเลดี้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้เอาขากล้องมานะคะ จะต้องใช้มือถือถ่ายเองนะคะ จะใช้มะข ตะขอสอยนะคะ สอยแบบนี้นะคะ